ลุยกันอย่างต่อเนื่องครับ กับหน้างานเหมา สามหมื่นสามพัน บาท เคลียร์ลิงครับเคลียร์ลิงป่ายาง ถือโทรศัพท์ละเอียดไม่แห้งมึงก็ดู งานคือเอ็ดคือเถอะ โอ้สร้างเรียบ วี เอส ไอ้นุ่มเวทแดง ทีมงานขุนดันหอจกร้อยไถ เร็ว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  มันสิคำสิเด้อเดี๋ยวคำ เหตุงานอยู่ไกลพี่ภาษาพี่น้องมีแต่รักสีครับ ยัง ปวดขาบ่ เออ ถ่ายคลิปแม่สิขับเอง ถ่ายสิขับเอง เอียงบัด โอ้ยเขาก็ถือโทรศัพท์เอา โอ้ยกูว่าเขาก็ถือโทรศัพท์ โอ้มันไหนไฟไหม อ๋อมันเป็นสูตรของทางร้านครับเสียรถฟอร์ด อ่าเบิ่งเบิ่งครับ เกียร์ข้างหมอแนวนี่ อ่าเรียบร้อย อ่า โอ้โหมันจะว่าเหยียบคนเว้ย ใจเย็นได้เอา โอ้แนวนี่หมอเขาให้ โอ้ขันสอมบ่เป็นนี่ตายเลยพี่น้อง คือที่มือกุมหัวอย่างนี้ผมนี่คันมัน บ่เคยเห็นนะครับเอาเงา เวทแดงในตำนาน หกพันสิบเสือลาย เสือลายหรือเสื้อลาย เอามันแล้วเด้อลูกพี่เด้อคำมาว่ากล้าเมื่อได้เด็กเลย โอ้เด็กกับบ่กล้าเมื่อได้ เหตุการณ์อยู่ติดพี่ภาษาพี่น้อง จังหลายครับงานนี้ ห่างออกเมื่อมีแต่ป่าแต่ดง แต่ก่อนเคยเป็นไฮยางแล้วนะครับแต่ว่าโดนไฟครอบ ไหม้ไปนะครับก็เลยกลับมาบูรณะขึ้นใหม่อีกเทื่อนึงครับผม การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ไอ้หนุ่มหางสองครับผ่านขี่เมาบ่มี ใส่ผ่านหนาอย่างเดียวครับงานนี้ โอ้สร้างเหลี่ยมเขาว่าจัก เงือกหน้าเงือกหลังอยู่พี่น้องโตนขึ้นโตนลงอยู่ใหม่เศษใหม่มันหลายครับ เศษใหม่หน่อยนะครับพวก เจ้าของไห้มันก็ตัดลงน้ำแน่นะครับแต่เห็ดทานเห็ดที่ ต้นยางเก่าที่เหลือไว้กะบ่เอาออกนะครับ เพิ่นจงไว้นะครับต้นยางเก่านี่ครับยังเหลือต้นแน่อยู่ครับ มีไม้ยางไม่ดูที่บ่ออกนะครับมีไม้ที่ใส่ประโยชน์ได้ เอาดีๆมันก็ดู เอ้ย เอา เอ้ย ผลไม้มีดประสบการณ์สูงมันสอดป่ะนะครับ เอามาที่โยซอย เดี๋ยวนะโยซอยเดี๋ยวโยซอย เอาไปไป เอา เอา โอ้ย ไอ้โยซอยได้ยังนี่ <laughs> งานหน้าเบิดก็เริ่มขึ้นโคกขึ้นป่าเนี่ยนะครับเพราะไถใหญ่เฮาจะน้อยก็ คือสิได้จอดหาออกล่าปลาโดคอกนะครับผม แนวมักทีมงานทั้ง ตกปลากันโทรมาสนั่นเลยพี่น้องส่งรูปปลาโดมาแต่ผมเบิ่งโอ้ยผมละใจสิขาด พวกอ้ายไส้พวกหมูเนี่ยนะครับพวกเพิ่นพากันออก ออกคลิปตกปลานะครับ ยากพี่น้องช่วงนี้ ลูกก็สิออกแล้วนะครับก็บ่เกินเดือนนี้นะสิออกครับ สร้างเหลี่ยมเฮายาวอยู่บนครับ เพิ่นสิยกร่องทั้งขวางพี่น้องบ้านนี่สิยกทั้งขวางแนวนี่นะครับแต่ก่อนยกทั้งยาวครับ ไม้ม่วนที่ต้อมไว้เพิ่นก็สิค่อยๆมาจูดออกนํนะครับเพิ่นว่า ไปยกร่องไว้เลยครับหอดยามสิปลูกเพิ่นก็จะขุดปลูกเอา โอ้ จัดจานในย่านนี้ครับ โอ้ หางกุญแจเพิ่น ล่างทหารอย่างดี เอาไปเบิ่งสร้างเรียบเบิ่งพี่น้อง งานคืบหน้าไปฮอดไสแล้ว ว่านี่เป็นต้นไม้น้อยนะครับมันขึ้นขอบเพราะว่า เพิ่นก็ไฟไหม้มาหลายปีนะครับก็บ่ได้มาบูรณะ นี่ครับห้อยยกร่องเก่ายังมีอยู่ครับ แต่สมัยแต่ก่อนนี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นจ้างรถไผมาเฮ็ดนะครับผมยังบ่ทันมีรถแต่ก่อนนี่ ครับน่าสิปลูกไปหลายปีตัวพี่น้องต้นยางยังไงซ้ำนี่ อ๋อ หมอเด้ออาจารย์อย่าให้มีแป้วมีทางเด้อ งานใหม่งานอะไรเฮ็ดที่ยากแม่จักหน่อยนะครับ บ่คืองานหน้างานเบิกนะครับ อันนี้ก็เป็นงานบุกเบิกนะครับผม ดีแน่แต่ว่า บ่แม่นป่าครับถ้าป่าผมก็อยาก ที่ตื่นๆแน่แหละพี่น้องตอนนี้มัน ที่โตนรถครับ เฮ็ดมาบ่หลายปีหรอกพี่น้องแต่ว่าก็อยากถนอมให้ได้ใส่โดนๆเนี่ยครับ ถ้าไม่หรือว่าโพ่นอยู่น้ำกลางให้กลางหน้ามีต่ออยู่น้ำให้น้ำหน้าก็ รับจบให้ได้เบิดอยู่นะครับ แต่ว่าปลาถ้าปลาใหญ่อีนี้ผมก็สิเอิ้น เอส เค สองร้อยนะครับมาซอย ถ้าปลาหน่อยๆบางๆก็พอเฮ็ดให้ได้นะครับผม แต่ว่าต้องมีใบโสนดนะครับ สิรับแต่งานที่ ถือกฎหมายเท่านั้นนะครับสบกก็มีบ้างนะครับถ้า ขออนุญาตเพิ่นได้ แต่ว่าก็ต้องทางต้องยังให้มันเหลือ แต่ไถแต่ปรับเล็กๆน้อยๆครับก็รับให้ได้ครับผม อ่าปลาใหญ่ก็รับคือเก่าครับแต่ว่าจะเอาแมคโครนะครับของพ่ออาจารย์มาซอย พ่ออาจารย์หน่อยนะครับสมิตโมสองร้อยสิบ เอาบอกถึงเรื่องก็ไถเขาต่อครับผม ฟอร์ดได้ตำนานครับรุ่นบุกเบิกมาแต่ข้าวไรเท่าไรครับไถเห็นก็ว่าแห้งครับผมผู้เฒ่าผู้แก่ว่าสีฟ้านี่ แข็งทนท่านครับเออ ทนครับก็ได้ใจครับบานนี่ โหดกว่านี้มีอีกไหม อ่าต่อม้วนนี้แล้วผมก็สิยกล่องทาให้นุ่มเวียแดงไปเฮ็ดทั้งรางทานะครับให้เคลียร์งานออกไปนำ โอ้ นี่นะพี่น้องสไตล์เผาเดียวครับตำลงไปครับไม่ต้องไปย่านเผาหนารูด เอ้ยขาเมืองขาครับเมืองขา ขาจังวะนะบ่ โอ้ยต้องผลก็ว่าต้องผลบานคือไปเอาไกลแท้นอนหัว คือว่าเคลียร์หน้าทางมันออกไว้ซะก่อน โอ้ยเสียงรถนี่ผมมักไกลครับพี่น้อง มักแต่เล็กแต่น้อยมานะครับเสียงฟอร์ด ขั้นนี้ละถือขิ้งว่าไร อะไรจะขั้นหนึ่งแบบนี้โอ้คือสุดจัดครับ เสียงแน่นๆครับ กว้างดีๆนี่ครับเป็นสไตล์ของฟอร์ดเลย ฟังเสียงมันดีพี่น้อง มันเล่าใจแห้งดีเลยครับ โอ้ อย่าบอกมาได้ใจเต้นเพิ่มๆคนมักรถไถนี่เขาจะรู้กันนะครับ ใจจริงจะเป็นเด็กหน่อยเล็กกับมักฟอร์ดเท่าเดียวเลยนะพี่น้องเสียงมันดุดัน แต่ที่เลือกค่ายสมก็ย้อนว่าได้เรียนค่ายสมมานะครับก็เรื่องอย่างไรสองเผาจบจบยำแน่นะครับผม แล้วก็รับจบได้ทุกหนางานการแสดงครับเพราะว่าได้สิเป็นดินมีน้ำมีตมเล็กๆน้อยๆก็พอเฮ็ดได้นะครับไถหางสี่หางสาม ก็ไปเดียวกันครับ ว่าอยู่พี่น้องขั้นงานหลาย ขั้นมีเงินก็อยากได้จะขั้นอยู่ครับรถฟอร์ดคนยังว่าอยู่เด้ แต่ว่าบางที่ไปคือกลับกันมันเทื่อเฮาบ่มีไผเอาเฮ็ดนำก็ยากซื่อๆครับ เพราะว่าคนขับเฮาลูกน้องเฮาสิเฮาก็สิเอาแน่นอนนำเขาบ่ได้ครับเกิดมื้อนึงเขาไปได้ลูกได้เมียไปได้ทางอื่นที่ดีกว่าอยู่กับ ผมจังซี่ก็ เป็นไปได้หลายอย่างครับ เรื่องการซ่อมการสึกหรอก็สิเพิ่มขึ้นมากับค่าน้ำมูกน้ำมันนะครับถ้ารถหลายคัน ตัวดีทีมงานเฮาหลายคันมีงานหลายเฮาก็เอิ้นกันมาซอยกันเอาก็ดีอย่างหนึงครับรับผิดชอบรถไผรถมัน น้ำมันไผมันนะครับ ซ่อมไผซ่อมมันมันก็ดีอย่างหนึ่งครับเฮาก็บ่ได้รับผิดชอบหลาย อ่ะไม่ว่าพออีพี่นะอีกพี่น้อง ได้ยินข่าวแววๆมาว่า เฒ่าแก่หนุ่มเบ็ดแดงนะครับเพิ่นส่วนผมไปปั๊มให้ปั๊มนายทั้งอำเภอเมืองนะครับเหมาไว้หมื่นสองน่าสิจบที่หนึ่งมื้อเพิ่นว่า ก็หาได้ไปก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกครับเพราะว่างานซองนี่ก็เริ่มสิบางแน่แล้วนะครับก็ มีอยู่แต่ก็บ่หลายนะพี่น้องบางที่บางงานมันก็ยากนะครับขับเองบ่ได้ถ่าย ซึ่งโทรศัพท์ก็อยากเบิดแบตไว้แหน่จักหน่อยครับ ไอโฟนมันเป็นแนวนี้ล่ะพี่น้อง เอา ไว้รับส้มความโหด อี พี หน้าอีกนะครับผม อี พี นี้ขอโตลาไปก่อนสวัสดีครับ